สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาแชร์เทคนิคการ feedback ที่น่าสนใจมากๆค่ะ ทั้งสุภาพสร้างสรรค์และได้ผลมากๆ นั่นก็คือ Sandwich Technique นั่นเองค่ะ เป็นการ feedback แบบคำชม คำแนะนำแล้วก็คำชมค่ะ หลักการของมันนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลองนึกภาพถึงแซนด์วิชขึ้นมา 1 ชิ้นค่ะ แซนด์วิช 1 ชิ้นเนี่ยค่ะเขาจะประกอบด้วยขนมปัง 2 แผ่นใช่ไหมคะบนล่างประกบไส้ที่อยู่ตรงกลาง Sandwich Technique นั้นก็เหมือนกันค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยคำชม หรือก็คือขนมปังชั้นแรก ตามด้วยคำแนะนำสิ่งที่ต้องปรับปรุง คือไส้ที่อยู่ตรงกลาง และปิดท้ายด้วยการส่งต่อกำลังใจดีๆ คือขนมปังชั้นล่างค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังสงสัยหรือยังไม่รู้นะคะว่าเราจะใช้เทคนิคนี้ยังไงดี เราจะขอยกตัวอย่างการ feedback ด้วยเทคนิคแซนด์วิชขึ้นมา ในสถานการณ์เพื่อนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน และเมื่อเพื่อนพูดจบ เราต้องให้ความคิดเห็นหรือให้ feedback ต่อหน้าชั้น เราก็สามารถพูดแบบนี้ได้ค่ะ โดยต้องเริ่มจาก 1. ขนมปังชั้นแรกนะคะ คือพูดถึงคำชม พูดถึงข้อดีจุดแข็งของเพื่อนที่ออกมานำเสนอก่อนค่ะ อย่างเช่น เราชอบมากเลยที่คุณมีความมั่นใจเวลาออกมานำเสนอ ทั้งสีหน้า ท่าทางทุกอย่างดูผ่อนคลายทำให้เราที่เป็นผู้ฟังไม่เครียดและคล้อยตามไปกับเนื้อหาเลยค่ะ ต่อมานะคะคือไส้ ไส้นะคือสิ่งที่ควรต้องปรับปรุง แก้ไข จะต้องเป็นข้อเสนอชี้แนะที่มีความคิดสร้างสรรค์ ในส่วนนี้ต้องเป็นส่วนที่ต้องระวังนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเรื่องของการติจุดอ่อนของคนอื่น หรือบางครั้งเราอาจจะเผลอพูดติไปโดยที่เราไม่รู้ตัว อาจจะคิดว่านั่นจะเป็นการที่เราให้คำแนะนำเขา แต่เขาผู้ที่เป็นผู้ฟังอาจจะมองว่าเราเป็นติผลงานของเขาได้ค่ะ ยกตัวอย่างการพูดข้อเสนอที่น่าฟังนะคะ ถ้าคุณเพิ่มการใช้ภาษา และน้ำเสียงที่มีจังหวะมากขึ้นอีกนิดนึง จะช่วยดึงดูดความสนใจให้กับผู้ฟังได้มากยิ่งขึ้น เราสุดท้ายนะคะ เราก็จะปิดท้ายด้วยขนมปังชั้นล่าง หรือการให้กำลังใจ แรงบวก แรงผลักดัน แรงกระตุ้นให้คนฟังนะคะ กล้าที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โดยรวมแล้วคุณเก่งมากเลยค่ะ ที่กล้าออกมาพูดหน้าชั้นเรียน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ถ้าฝึกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอีกนิดนึง คุณจะเป็นคนที่นำเสนอได้เก่งและน่าทึ่งอย่างแน่นอน จะเห็นได้นะคะว่าเทคนิคนี้ไม่ได้มีแค่การที่เราบอกสิ่งดีๆ หรือสิ่งที่ต้องแก้ไข แต่เป็นการสื่อสารแบบใส่ใจความรู้สึกของคนฟัง ทำให้เขานะคะ กล้าพัฒนาตัวเองต่อไป เพียงแค่จำไว้ว่า feedback ที่ดีไม่ใช่แค่เพื่อให้เขาปรับปรุง แต่เป็นการที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขา ให้กล้าที่จะก้าวหน้าเดินต่อไปค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูได้นะคะ สามารถใช้ได้กับเพื่อน งานหรือแม้กระทั่งกับตัวเองได้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ